ครับตอนนี้ก็สามโมงครึ่งนะครับของวันที่สามนะอ่ะ ห้องก็ได้ถูกจัดเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยคือพร้อมเข้าดูนะ อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า โอเค สามารถพาลูกค้ามา มาเดินดูห้องได้แล้วพอเข้าใจ layout เข้าใจวิธี decorate นะ อย่างผนังด้านหลังนี่ก็ยังขาดหินอ่อนนะ หินอ่อนสีน้ำตาลใหญ่ๆนะครับ อย่างตู้โชว์นะฮะนี่ตู้โชว์ พวก prop ก็ คงประมาณนี้แต่อาจจะยังขาดนู่นนี่นั่นอีกหน่อยนะครับ ก็ต้องเติมให้เต็ม นะครับมันจะได้ดูสมบูรณ์ขึ้น นะครับ วอลเปเปอร์ติดเรียบร้อย ในห้องนอนอ่ะปูเตียง ทำอะไรดูครบแล้วล่ะนะฮะน่าอยู่แล้วตอนนี้ดู cozy แล้ว นะครับ ห้องนี้ก็จะสไตล์แบบ ไม้ เรียบๆหน่อยนะ ไม่ไม่ได้แบบสีเข้มมาก อยากให้ดูจืดๆบ้าง อยากจะทำอะไรที่มันจืดๆบ้างหลังจากทำอะไรเข้มๆมาเยอะๆนะฮะ โอเค ก็ feeling ประมาณนี้นะฮะ
ถ่ายวิดีโออยู่
นี่ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกห้อง